ชื่อของบ้านพิษณุโลกถูกเปิดเผยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาจะมีการนัดประชุมเรื่องของการป้องกันยาเสพติดที่บ้านพักพิษณุโลกครับ ซึ่งหนึ่งในนโยบายของพรรคเพื่อไทยเลยนั่นก็คือการกวาดล้างเรื่องของยาเสพติดครับ โดยบ้านพิษณุโลกเนี่ยจริงๆเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีครับมีประวัติมายาวนานมากก่อสร้างโดยชาวอิตาลีนะครับเมื่อปี 2465 ครับซึ่งช่างผู้นี้เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่สร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมครับ โดยชื่อเดิมของบ้านพิษณุโลกคือบ้านบรรทมสินธุ์ครับอยู่บนเนื้อที่ประมาณ50ไร่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีหลายท่านนะครับก็ได้ไปนอนพักนะครับแต่ว่าก็อยู่ได้ไม่นาน แต่จะมีคนที่อยู่นานที่สุดนะครับนั่นก็คือท่านชวนหลีกภัยครับ โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยก็เคยเข้าไปพักครับแต่อาศัยได้แค่เพียงวันเดียวเท่านั้นครับท่านก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ บ้านสีเสาเทเวศ ในช่วงของคุณทักษิณเนี่ยก็ได้เปลี่ยนตัวบ้านพิษณุโลกนะครับให้เป็นเรือนรับรองแขกต่างๆที่มาในประเทศไทย โดยบรรยากาศนะครับของบ้านพิษณุโลกเนี่ยก็มีอาถรรพ์ที่เขาเล่าๆกันมานะครับบางก็ได้ยินเสียงม้าเพราะว่าที่บ้านพิษณุโลกเนี่ยมีรูปปั้นม้าอยู่นะครับ แล้วเขาก็เห็นว่าไอ้เจ้าม้าตัวนี้ออกมาวิ่งเล่นนะครับแล้วก็มีเสียงร้องด้วย บางคนก็เห็นสาวใส่ชุดไทยบ้างก็เป็นตำนานเล่าขานกันต่างๆนานาถึงอาถรรพ์นะครับ แต่ท่านชวนหลีกภัยท่านก็อยู่มา ระยะหนึ่งเลยนะครับก็อยู่มานาน โดยค่าบำรุงรักษาบ้านพิษณุโลกเนี่ย เราใช้เงินจำนวนมากนะครับในการบำรุงรักษาแต่ก็ไม่ได้ถูกใช้เป็นที่พักของนายกรัฐมนตรีแบบจริงๆจังๆมานานแล้วนะครับ ซึ่งตัวบ้านพักพิษณุโลกเนี่ยมีศาลนะครับของท้าวหิรัญพนาสูรซึ่งข้าราชการตลอดจนนักการเมืองเนี่ยเข้าไปขอพรให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งหากใครอยากเข้าไปไหว้ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยก็มีอีกที่หนึ่งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับก็ความเชื่อก็ท่านจะดลบันดาลนะครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับโดยส่วนมากก็จะบนให้หายป่วยแล้วก็จะถวายเป็นขนุนครับ